สวัสดีครับในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้นะครับเกิดกิจกรรม interactive กับนักเรียนก็คือการสุ่มชื่อนักเรียนนะครับในขณะที่คุณครูสอนนะครับเพื่อมาทำกิจกรรมหรือตอบคำถามนะครับ ซึ่งนะครับเว็บไซต์ที่จะแนะนำนะครับ ก็จะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ส่วนวิธีการจะสุ่มยังไงนะครับ ในขณะที่เราสอนเราจะเอารายชื่อมาจากไหนนะครับ เอามาทำรายชื่อสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันตามนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับในการสุ่มนักเรียนนะครับ ขึ้นมาตอบคำถามนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องเรียนที่ชื่อว่า Google Meet นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาในชั้นเรียนนะครับ คุณครูก็ทำการเช็คชื่อนะครับ วิธีการเช็คชื่อก็มาใช้ส่วนขยายตรงนี้นะครับของ Google Meet นะครับ คลิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้เป็น Meet Attendance Collector นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Rescan นะครับ คลิกไปที่ปุ่ม Rescan นะครับ คลิก Rescan อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ จนกว่าตัวเลขตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นักเรียนนะครับอยู่ในห้องก็ประมาณ 75 คนนะครับ เมื่อมันขึ้นตัวเลขตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่า Start Monitoring จากนั้นคลิก 1 ครั้งนะครับที่ Start Monitoring นะครับ มันก็จะเปิดแท็บขึ้นมาใหม่แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะมีรายชื่อนักเรียนนะครับ ทั้งหมดนะครับ 70 กว่าคนเมื่อกี้นะฮะ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด Excel นะครับ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะเก็บมาเป็นไฟล์นะครับ เก็บมาเป็นไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อลงไปนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมครับสอนม.4 นะครับม.4 ทั้งหมด 4 ห้องนะครับ วันที่สอนก็คือวันศุกร์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ที่ 27นะครับเดือนสิงหานะครับ เราก็บันทึกชื่อไฟล์ลงไปนะครับ เช็คชื่อนักเรียน จากนั้นกดปุ่ม Save ครับ พอ save เสร็จเราก็จะได้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์ Excel เสร็จแล้วคุณครูก็คลิกเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ คลิกเปิดรายชื่อแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับให้ไปที่เว็บไซต์นี้ครับเดี๋ยวเราจะไปอีกเว็บไซต์หนึ่งก็กดบวก กดแท็บบวกขึ้นมานะครับ แล้วนะครับพิมพ์ชื่อนะครับ wheelofname.com นะครับ wheel ที่แปลว่าวงล้อนะครับ wheelofname.com นะครับ name มี s ด้วยนะครับ names นะครับ เดี๋ยวแชร์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ก็กด enter นะครับ เนี่ยพอ enter เข้ามานะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทำสรุปไปกับอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ จะไม่มีชื่อแล้วตอนนี้นะครับ Ctrl A นะครับ Ctrl A แล้วก็ delete ทิ้งรายชื่อนะครับ นักเรียนจะต้องทั้งหมดมาอยู่ในนี้ จากนั้นนะครับเราก็ใช้นะครับชีตนี่แหละนะครับคลิกตั้งแต่คนที่1นะครับแล้วเลื่อนไปหาคนสุดท้ายกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นการเลือกนักเรียนทั้งหมดนะครับ Ctrl C ครับ พอ Ctrl C Copy รายชื่อนะครับจาก Excel นะครับเราก็มาตรงนี้ครับมาในช่องนี้ Ctrl V รายชื่อนักเรียนลงไปเห็นไหมครับรายชื่อนักเรียนก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับแชร์หน้าจอนี้กับนักเรียนเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอกับนักเรียนแล้วนะครับ โอเคนะครับ แชร์หน้าจอนะครับครูจะแชร์ทั้งหน้าจอเลยเนาะตอนนี้นะครับ แชร์ทั้งหน้าจอนะครับจากนั้นนะครับ ตอนนี้นักเรียนจะเห็นวงล้อนะครับนักเรียนเห็นวงล้อหมุนไหมครับตอนนี้
เห็นค่ะ
นักเรียนเห็นวงล้อนะครูจะสุ่มนักเรียนขึ้นมาตอบคำถามนะครับ หาคนโชคดี1คนนะครับมาตอบคำถามก่อนนะครับครูจะหมุนนะครับคลิก คนที่โชคดี <laughs> เพ็ญพักใจดีนะครับ เพ็ญพักใจดีอยู่ไหมครับ เพ็ญพักใจดีอยู่ไหม เพ็ญพักใจดีเงียบเงียบนี้คือหักคะแนนนะ เพ็ญพักใจดีเงียบนะครับ ถ้างั้นนะครับหักคะแนนไปแล้ว1คนนะครับเอาคนต่อไปขอสุ่มใหม่นะครับการสุ่มคุณครูก็คลิกไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คนที่โชคดี บรรจพล บรรจพลอยู่ไหมครับ
อยู่
บรรจพลอยู่นะครับคำถามของคุณครูคือเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรครับ
กินกับผัดกะเพราครับ
<laughs> กินข้าวผัดกะเพราเอาไป5คะแนน <laughs> โอเคขอสุ่มคนต่อไป คนโชคดีคนต่อไปได้แก่ ธีรชาตินะครับ ธีรชาติอยู่ไหมครับ ธีรชาติ อยู่นะธีรชาติ ถามว่านะครับเที่ยงนี้จะกินข้าวกับอะไร กินกับมาม่า <laughs> ยอดเยี่ยมนะครับ นักเรียนก็ร่วมสนุกกับคุณครูแบบนี้นะครับ ตอบคำถามง่ายๆได้คะแนนนะครับ คนโชคดีคนต่อไปครับ เจษฎาพร นะ อยู่ไหมครับเจษฎาพร อยู่ครับ เจษฎาพร เมื่อกี้ ผังงานที่ครูสอนน่ะนะ ผังงานมีกี่แบบ อ้าว <laughs> เลยไม่ได้ฟังนะครับ หักไป2คะแนน <laughs> อีกสักหนึ่งคนอีกสักหนึ่งคนนะครับ ได้ผู้หญิงมั่งนะฮะ จิราพรนะครับ จิราพรอยู่ไหมครับ จิราพร มีชื่อแต่ทำไมไม่ตอบ <laughs> สงสัยอยากโดนหักคะแนนนะเนี่ย นะ สงสัยอยากโดนหักคะแนนนะครับ โอเคนะครับจากตัวอย่างทั้งหมดนั้นนะครับก็จะทำให้คุณครูนะครับสามารถที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับให้สนุกสนานหรือว่ามีกิจกรรมในรูปแบบของ Interactive ได้แล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ